ฮัลโหล
เมื่อไหร่จะได้ผ่านตังเขาอุตรดิตถ์อีกแล้วคะ
อะไรนะคุณยาย
คะ
คุณยายว่าอะไรนะ
เมื่อไหร่จะได้ผ่านอุตรดิตถ์มั้งจ๊ะ
โอ
จ้าโอเคจ้ะ
้ เดี๋ยวเต้ยผ่านอุตรดิตถ์แล้วเดี๋ยวเต้ยแวะหานะ
จ้า
โอเคคุณยายสบายดีไหม
ขอบคุณมากจ้ะ จ้าตอนนี้ก็สบายดีแล้วจ้าดูดูที่ของ เต้ย
โอ้ดู
ยายสบายใจมากเลยจ้ะ
โอ้ยดีใจจังเลยคุณยายคิดถึงหนู
คิดถึง จ้า
<laughs> คุณยายนอนหรือยังเนี่ยเต้ยขอโทษทีโทรมาดึกเกิน
คิดถึงมากเลย
โอ
ไม่รู้เป็น้ยังไง
โอ้เต้ยก็คิดถึงคุณยายเหมือนกันคุณยายโอเคนะ โอเคโอเคขึ้นแล้วยังทำใจได้บ้างไหม
จ้า จ้า
โอเคครับคุณยายพักผ่อนเถอะแล้วก็เดี๋ยววันไหนเต้ยผ่านไปอุตรดิตถ์เต้ย เต้ยซื้อของไปฝากเต้ยไปเยี่ยมนะ
จ้า
โอเคครับ
ยายก็ ยายก็จะมีอะไรให้
จริงเปล่า
เต้ย จ้า
จริงเปล่าโอเค
จ้า
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา ครับมีอะไรคุณยายก็โทรหาเต้ยได้เลยนะ
จ้าขอบคุณ จ้า
ครับผม
รู้ไงคิดถึงคิดถึงมากเลย
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวจะรีบหาหาทางผ่านไปอุตรดิตถ์ให้ได้หรือตั้งใจไปหาเลยก็ได้
คิดถึงทุกคนเลย
<laughs> ครับผม
น้องเป็น
ได้ได้ได้เดี๋ยวเต้ยพาทีมไปเยี่ยม
ที่ก็สงสาร ทีมงานทุกคนคิดถึงทุกคนเลยค่ะ
ครับโอเคโอ้ยตกใจหมดว่ายายชุมโทรมาทำไมตั้งสามทุ่มมีอะไรหรือเปล่าน้อ <laughs> คิดถึงกันนี่เอง
เออ นอนดู นอนดูทุกกลางวันก็ดูกลางคืนก็ดูมันไม่รู้เป็นยังไงมันคิดถึง
โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหลานคนนี้จะไปเยี่ยมนะ
จ้า
โอเคครับคุณยายพักผ่อนเถอะดึกแล้ว
จ้า ขอ ขออายุมั่นขวัญยืนนะ
ครับผม
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ ขอให้ได้เงินเป็นพันล้าน ร้อยล้านเลยนะ
โอ้โห สาธุสาธุครับคุณยาย
จ้า
ครับผมสวัสดีนะครับ
จ้า